มาครับทุกคนมากินลูกชิ้นกุ้งกันครับทุกคนจากยัมมี่เทลอันนี้มีคนบอกกี้ว่าเจ้านี้อร่อยและพรีเมียมมากๆครับทุกคนมาถึงปุ๊บคือลูกชิ้นกุ้งแบบใหญ่มากครับเอออันนี้ ครึ่งกิโลนี่เลยครับทุกคน อืม หอมมาก หอมจริงถ้าซื้อสองห่อก็เท่ากับว่าหนึ่งกิโลนะครับทุกคนส่งฟรีเลยหูได้เยอะมาก แล้วลูกใหญ่อะลูกใหญ่จริงทุกคนดูดิ ลูกบุญลืมเลยแล้วมีแบบเนื้อกุ้งแบบ เป็นสีส้มๆออกมาหมดเลยครับทุกคนดูสิดูเขาน่าจะใส่กุ้งมาเยอะมากอ่ะดูดิเห็นเป็นสีส้มๆตลอดเลยเดี๋ยวกี้จะเอาไปเข้าไมโครเวฟเขาบอกว่าเข้าไมโครเวฟได้นะครับผมแล้วก็หม้อทอดไร้น้ำมันได้นะครับมาว่าจะเป็นแบบไหนแล้วก็จะมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มมะขามเปียกแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเหมือนเวลาเราไปกินที่แบบว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอะครับทุกคนอุ้ย ส่งฟรีแล้วก็ส่งห้องเย็นด้วยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปทำกันมาแล้วลูกชิ้นกุ้งสไตล์ญี่ปุ่นครับเจ้านี้พรีเมียมแบบ luxu มากทุกคนได้ลูกใหญ่เด้งๆแบบนี้เลยฮะ มาแล้วครับทุกคนหอมมากครับทุกคนอันนี้เอาไปเข้าหม้ออบลมร้อนมานะครับลูกชิ้นลูกใหญ่จริงครับทุกคนเป็นลูกชิ้นกุ้งเดี๋ยวกี้ให้ดูเฮ้ยทุกคน ดู กุ้ง เดี๋ยวนะ ร้อน <laughs> กุ้งมาเป็นตัวเลยอะครับทุกคนดูสิมีสองฝั่งด้วยนะ หอมมาก เดี๋ยวขอชิมนะครับสาวกลูกชิ้นห้ามพลาดเลยนะ อืม คือ อืม มันเป็นลูกชิ้นกุ้งแบบ กุ้งตะโกนนะครับทุกคน ไม่รู้จะบอกว่ากุ้งตะโกนยังไงอ่ะ คืออันนี้เข้ามาอบลมร้อนคือง่ายอุ้ยแล้วมันฉ่ำอ่ะดูดิน้ำเด้งออกมา แล้วดูตัวกุ้ง มีตัวกุ้งอยู่ตรงนี้ เด้งๆมาเลย อืม ไม่ใช่วิญญาณกุ้งอ่ะ อืม ทำดีมากอ่ะ ทำดีทำถึง จิ้มน้ำจิ้มตัวไหนดี อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเพราะว่าเป็นลูกชิ้นกุ้งที่จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เนาะ แก อร่อยมาก อันนี้ไม่ ไม่จ้อจี้ แต่อันนี้เข้าไมโครเวฟครับเดี๋ยวมาชิมว่า รสชาติเขาต่างกันหรือเปล่า อืม แต่ทุกคนครับ สมแล้วล่ะที่เขาเคลมว่าเขาเป็นแบบกุ้งแบบพรีเมียม อืม คือเนื้อกุ้งแบบ มาทั้งตัวนะ อืม เอาจริงเข้าไมโครเวฟก็อร่อยครับ หืม เขาทำได้พรีเมียมจริงๆอะครับทุกคนมีเนื้อกุ้งทุกลูกแบบตะโกนไม่ใส่มันหมูไร้สารกันบูดทอดได้เลยไม่ต้องรอละลาย เอ้ยดีแล้วดูสินค้าเขาดูแบบพรีมงพรีเมียมทุกคนสั่งห้องเย็นมาอย่างดีนะครับอืมสองแพ็คนะสองแพ็คส่งฟรีนะครับแคปคลิปกี้แล้วก็ไปบอกแอดมินได้นะครับมีบ้านฟ้าบ้านเขียวบ้านม่วง TikTok Shop อะไรมีหมดเลยนะครับทุกคนกดได้เลยนะอืม พี่ก็การันตีว่าอร่อยจริงทุกคนมันแบบ พรีเมียมกี้เคยกินลูกชิ้นกุ้งร้านหนึ่งนะแถวสะพานเหลืองอันนั้นลูกเขาจะเล็กๆยังลูกละแบบห้าบาทหกบาทครับทุกคนแต่นี่คือลูกใหญ่เบ้อเริ่มเดี๋ยวมาลองกินกับตัวน้ำจิ้มน้ำจิ้ม <laughs> วีติดอยู่ที่ปากมะขามเปียก กุ้งแน่นๆเต็มปากเลย ชอบมาก หอมกลิ่นกุ้ง ตีขึ้นจมูก แล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเข้ากัน ชื่อแบรนด์นี้นะทุกคน ยัมมี่เทลครับยัมมี่เทลลูกชิ้นกุ้ง สไตล์ญี่ปุ่นสูตรพรีเมียม ดูดิจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อุ้ยไม่สามารถสองลูกได้นะลูกเขาใหญ่เอ๊ะหรือได้ อืม ครับ เต็มปากเต็มคำ อืม อันนี้เป็น feel แบบน้ำจิ้มทำเองง่ายๆเหมือนเวลาไปกินพวกร้านเกาเหลาอะครับทุกคนอืมเอา น้ำส้มสายชูนะครับน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็พริกอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเลย อย่างนี้ก็ได้ง่ายๆ เพราะว่าเวลาเราไปกินพวกร้านเกาเหลาเอามาจิ้มหมูจิ้มเนื้อน่ะเราก็ปรุงเองง่ายๆแบบนี้ อืม ดูนะ ลูกบลึ่มกับแก้วน้ำจิ้ม ว้า เข้ากันมาก น้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ถ้าเป็นลูกชิ้นหมู ต้องกินกับ น้ำจิ้มมะขามเปียก พูดเลยนะ ว่าเป็นลูกชิ้นกุ้งที่ ที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาก็ว่าได้ ไปดูส่วนประกอบเขานะทุกคน ส่วนประกอบเขามีอะไรบ้าง กุ้ง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนื้อปลาบด สิบสาม เครื่องปรุงรสอืมน้ำตาล ไฟเบอร์จากข้าวสาลีแป้งมันสำปะหลัง น้ำมันถั่วเหลือง อุ้ย กุ้ง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือเยอะมากทุกคนแทบ มีใส่เนื้อปลาให้มันแบบเด้งๆบ้างครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า หลายคนชอบถามกี้ว่า ทำไมต้องดมอาหารก่อนกิน กุ้ง ไม่เค็ม ไม่คาวกุ้งไม่คาวปลาเลย หอมหอมกลิ่นกุ้งแบบอร่อยมาก อ๋อเรื่องดมอาหาร จะบอกว่า มันช่วยเพิ่มอรรถรสในการกินครับเราได้กลิ่นได้ ได้รสของตัวอาหารแล้วเออ ได้รูปได้รสอาหารแล้วมันต้องได้มีกลิ่นด้วยครับทุกคน มันถึงจะอร่อยแซ่บๆแบบกินไปจินตนาการความหอมประมาณนี้รสชาติแบบนี้มันแบบทำให้มันอาหารมันอร่อยขึ้นนะฮะ แล้วสมัยนี้ง่ายครับเอาเข้าหม้ออบลมร้อนเนี่ย รสชาติเหมือนกับเวลาเราทอดน้ำมันทุกคนไม่ต้องมาทอดน้ำมันให้น้ำมันกระเด็นให้เสียเวลาแบบคั่วๆนะทุกคนหม้ออบลมร้อนเลยครับอร่อย ทุกคนว่ากี้ทำเมนูอะไรกินโอ้ดูเลยกุ้ง จะหาว่าอวดกุ้งเยอะแต่ว่า มัน Amazing อ่ะทุกคน ราคาแค่แพ็คละสองร้อยเก้าสิบดูนางใส่กุ้งมาแบบ ทุกตัวแล้วไม่ใช่แบบ อ๋อเศษกุ้งตัวนี้โดนกับลูกชิ้นไอ้นี้ก็เป็น แล้วแต่จะโชคดีไปลูกไหนโดนเนื้อก็เดินไปอะไรอย่างเงี้ยไม่อันนี้เหมือนกับทุกลูกอ่ะต้องมีกุ้ง เป็นส่วนประกอบแบบ เนื้อเนื้อ เด้งๆเลย ทำดีทำดี ส่วนเรื่องราคามันก็แบบพอมีราคาแหละนะทุกคนตามวัตถุดิบ มันจะให้ไปแบบ ลูกละบาทสองบาทมันก็ไม่ได้ ถูกไหม เราพูดกันตรงๆ เขาเป็นสูตรพรีเมียม สไตล์ญี่ปุ่น คือต้องแบบว่า รูปๆออกเขาแช่แข็งมาเนี่ย อ่ะแคปเผื่อใครแบบว่าอยากไปสั่ง หรือทิ้งเดี๋ยวกี้จะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วก็แคปชั่นแล้วกันครับ อืม รู้ว่า อันนี้คงเลิกร้อนแล้วเนาะ <laughs> ไปกันเลยครับทุกคน ลูกชิ้นกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ด กุ้งแบบพรีเมียมเวอร์ ชน เดี๋ยวขอขออนุญาตไปไลฟ์สดกินต่อนะฮะ อืม ถ้าเป็นลูกชิ้นกุ้งนะกินกับน้ำจิ้มทำเองง่ายๆแบบนี้เหมือนไปแบบร้านก๋วยเตี๋ยว หรือกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากว่า น้ำจิ้มมะขามเปียกเหมาะสำหรับกินกับลูกชิ้นหมูครับ บอกว่าจะหยุด มันกินเพลินๆอะ ตามภาษาคนชอบกินลูกชิ้นอะ โอ้ทุกคนครับมันเป็นอะไรที่แบบมันมีความสุขมากอ่ะมันได้กิน อาหารที่แบบเราชอบอ่ะลูกชิ้นหมูลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยกี้เป็นคนชอบกินลูกชิ้นมากถ้าใครจะรู้ลูกชิ้นแดงไส้กรอกแดงอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ทุกคนควรจะลองนะสำหรับสาวกลูกชิ้นหรือถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากจะเอาไปจัดลงจัดเลี้ยงเวลาที่แบบว่ามีงานแบบว่าอย่างใกล้ๆสงกรานต์เอาไว้ทานกับที่บ้านเวลาเล่นน้ำเหนื่อยๆอย่างเงี้ยครับทุกคนสั่งไปไว้แช่แข็งได้อืมสองแพ็ค เขามีส่งฟรีอยู่นะครับทุกคนแต่ต้องแคปคลิปกี้ไปให้เขาด้วยนะปกติเขาจะส่งอยู่ที่สี่แพ็คมั้งถึงจะส่งฟรีนะครับอ่าทุกคนยังงั้นไปจัดแพ็คละสองร้อยเก้าสิบราคา เหมาะสมกับ คุณภาพจริงๆกี้ว่าราคาถูกกว่าคุณภาพที่เราได้รับด้วยซ้ำไปนะครับทุกคน แล้วก็อร่อย ดีมากนะครับยัมมี่เทลนะครับลูกชิ้นกุ้งพรีเมียมสไตล์ญี่ปุ่นวิ่งอ่านะครับไปละทุกคนวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดี